สวัสดีครับ วันนี้ช่องน้อมมาไลนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ วัดห้วยด้วนนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเสือคาบดาบนะฮะวันนี้ผมได้เช่าบูชานะครับ มาประมาณ3เหรียญนะครับ ลองมาดูกันเลยนะครับ ว่ามีเนื้ออะไรกันบ้างนะครับ นี่ก็ แพ็คอย่างดีนะฮะตามร้านพระเครื่องนะครับ ก็เช่ามาเพื่อที่จะมารีวิวนั่นเองนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจนะครับ ก็แบ่งปัน แต่มีเจ้าของแล้ว1เหรียญนะครับ มีเจ้าของแล้ว1เหรียญ เหรียญยังไม่มาเลยนะฮะ แต่ว่ามีคนบูชาต่อเลยนะครับ ในทั้งหมด3เหรียญนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มีรุ่นอะไรกันบ้างนะมีสีอะไรกันบ้างนะฮะมาดูเหรียญอันแรกเลยนะครับ โฟกัสหน่อย โอเค ฟึบนะครับ โอเค เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ลมดำ แล้วก็หน้ากากสตะนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โห รายการที่ 48 นะครับ ตัวเลขนะครับ 334 นะฮะ 334 นี่ ไปแล้ว1เหรียญ ไปต่อนะครับ ไปต่อเหรียญที่2ปึ๊บ โอเค รายการที่ 38 นะครับ หมายเลข 79 โอ้โห เลขสวยด้วยนะครับ 79 เห็นไหมครับ แหมสวยมาก โอ้โห ลงยาครับ ลงยาครับ ซุ้มแดง กนกขีน้ำเงินนะครับ ลงยาจีวรนะครับ โอ้โหโอเค สวยงามมากนะครับ นี่เสือคาบดาบคือบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ พระเพิ่งออกได้เมื่อวันก่อนนะฮะ ผมก็เช่าจากศูนย์พระเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะมารีวิวนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีจองแล้ว องค์นี้มีคนจองแล้วนะครับ องค์นี้นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เฟือบโอเค รายการที่ 45 เหมือนกัน เป็นเนื้ออะไรเอ่ย ทองแดงผิวไฟหน้ากากสตะนะครับ โอเค เลข192ครับ192นะครับ โอเค นี่ก็สวยงามนะครับ ก็ทั้งหมด3เหรียญ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มารีวิวเหรียญหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เสือคาบดาบนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็แบ่งบูชา2เหรียญนี้ สองเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้550 บาทนะครับ เหรียญนี้500 บาทนะครับ แล้ว บวก50 บาทค่าส่งนะครับก็สนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง เลขID Line ให้นะครับ โอเคนะครับไปแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Normal Life ด้วยนะครับก็จะมีพระดีๆมาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ